ลดภาษีเป็น
ไปลืนนี่ไปยืนข้างหน้าไปอธิบายหน่อย
อัปเดต สี่ล้อกับแอร์แช่เย็น
Limited Edition
นี่ชื่ออะไรนะ
กะทิครับ
กะทิครับ
ชื่ออะไรนะ
กะทิ
กะทิเออใช่
อ่าตัว Limited ด้วยตัวนี้
ชื่อเหมือนหนังสืออะไรไม่เหรอ
ความสุขของกะทิครับ
ความสุขของกะทิคืออะไร
น่าจะ
ชาบู
ชาบูเหรอ
ชาบูหมูกระทะ
หรือพิซซ่า
ใช่ครับ
พิซซ่าที่หายไปชิ้นหนึ่งอะ
มีเรื่องเป็นราว
อ่ะโอเคมาแล้วสวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่ศูนย์บัญชาการน้ำท่วมนะ เรามีน้องกะทิน้องกะทิเป็น limited edition เสื้อใช่ไหมเออ
นะครับ
เป็นไงบ้าง วันนี้วันนี้วันหยุดเป็นวันหยุดเชื่อมกับวันเฉลิมวันที่สิบสองสิงหานะฮะพวกเราก็แต่เอกชนไม่น่าหยุดมั้ย แต่ราชการหยุดเนาะก็เช้ามาไม่เท่าไหร่ก็วันนี้ก็จะมีพยากรณ์ฝนนิดนึงว่าจะอาจจะมีฝนตกหนักนะแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้เป็นพยากรณ์จากกรมอุตุอธิบายเอากะทิอธิบายหน่อย
ครับผมจากการพยากรณ์อุตุนิยมวิทยานะครับผมวันนี้นะครับ ฝนส่วนใหญ่จะหนักบริเวณเขตหลักสี่ดอนเมืองสายไหม
ทางด้านเหนือกับตอนออกนะ
ครับ ครับผมแล้วก็ย่านตะวันออกมีคลองสามวามีนบุรีและกระบังหนองจอกครับผมตัวนี้ก็คือฝนหนักครับ
คือในเกณฑ์ที่กรมอุตุให้มาเนี่ยคือห้าสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงครับ
หนักสุดเลยสีม่วง
ครับ
ก็จะไปตกหนักแถวเนี่ย หนองจอกลาดกระบังมีนบุรีคลองสามวาสายไหมบางเขน แล้วก็ดอนเมืองแล้วก็หลักสี่แต่ฝั่งธนนี่จะเบา
เบาครับ
นะเพราะฉะนั้นฝั่งธนนี่จะไม่แทบไม่มีฝนเลยมันแต่ว่ากี่โมงก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกตั้งเจ็ดโมงเช้าวันนี้ถึงเจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ เขาจะคาดการณ์อย่างนี้ก็แต่ก็ยังโชคดีที่เป็นวันหยุดนะก็แต่ว่าเราก็มันเลยเช้านี่เลยรีบมาสั่งการก่อนก็ได้สั่งการในเขตที่มีความเสี่ยงแล้วล่ะต้องลงไปดูตอนที่เราจะกังวลก็จะเป็นดอนเมืองนะ ก็สร้างเก่าทิศ
ดอนเมืองหลักสี่ครับ
ใช่ไหม
สี่
หลักสี่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากถ้าเกิดบางเขนก็จะมีตรงวงเวียน
เวียนแล้วก็
วงเวียนหลักสี่ เอ้ยวงเวียนบางเขนนะนะ
เรื่องบางเขตครับ
เอ่อส่วนหนองจอกคลองสามวามีนบุรีก็จะเป็นจุดที่มันมีเอ่อการระบายน้ำน่าจะดี ยกเว้นถนนบางเส้นนะเพราะฉะนั้นหลักๆก็จะเป็นอยู่ด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะแต่แต่ว่าคงมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ โอเคกะทิมันออกเวรกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวเก้าโมงสิบโมงก็ออกแล้วครับ
อยู่มากี่ชั่วโมงแล้ว
อยู่เมื่อวานครับเมื่อวานคือเมื่อคืนครับ
อ๋อคือปกติเขาอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ
ครับใช่
นอนนี่เลยเหรอ
ครับ
อ๋อดีมากกะทิอ้าวเดี๋ยวลองดูกราฟน้ำฝนดิ กราฟน้ำฝน ครับพวกเราก็ระวังกันนะครับวันนี้วางแผนอะไรก็ดูหน่อยแต่ว่าก็ยังครึ้มๆอยู่นะแต่ยังไม่เห็นเมฆฝนนะ
ไม่เห็นครับ
เรดาร์ไม่มีเมฆฝนสักนิดเลย
ทั้งสองที่ไม่มีครับ
เรดาร์นี่ยังแบบโอ้โห ว่างเปล่าเลยอ่ะ เอ๊ะก็ไม่รู้มันจะมาจากไหนเหมือนกันนะร่องก็ไม่ได้อยู่ เนี่ยอันนี้คือปริมาณน้ำฝนเอาเป็นกราฟเดี๋ยวเป็นกราฟ อ่ะไม่ขึ้นขึ้นอันเนี้ยกราฟนะ สีแดงก็คือน้ำฝนปีนี้
ทีนี้ครับ
นะแกนนอนคือเดือน สีม่วงคือน้ำฝนตอนปีหนักที่เราเข้ามาปีหกห้า
ครับ
น้ำเรียกว่าเป็นฝนรับน้องตอนที่เราเป็นผู้ว่าปีแรก ไอ้สีฟ้าก็คือน้ำฝนเฉลี่ยสามสิบปีเห็นไหมว่าปีนี้สีแดงเนี่ยมาแรง
ค่าเฉลี่ยเฉลี่ยครับ
พฤษภามิถุนาเนี่ยมาแรงเลย
แรงตอนต้นครับ
แรงตอนต้นม้าตีนป่าม้าตีนต้นแต่ตอนนี้เริ่มแผ่วลงนะก็จะตัด นั้นเนี่ยฝนของปีนี้ก็ค่อยๆมาตัด ก็ต่ำกว่าปีหกห้าละเข้ามาเกาะมีสีฟ้าแต่ก็ไม่รู้กันว่าจริงแล้วฝนจะตกหนักก็จะเป็นช่วงสิงหากันยา นะสิงหากันยาตุลาสามเดือน นั่นเดี๋ยวคนต้องดูอีกทีนึงว่าสีแดงคือปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ ฝนมาทดสอบช่วงแรกแล้วก็ตอนนี้ก็จางไปช่วงหนึ่งนะจางมาสักสามอาทิตย์แล้วที่ไม่ฝนไม่ได้หนัก
ใช่ครับ
แต่วันนี้เขาบอกจะหนักก็ระวังนิดนึง ที่เรากังวลตอนนี้ก็คือกังวลที่คูน้ำวิภาวดีนะ ตรงบางเขนที่ไปท่วมหนักตอนนี้ก็ให้พี่แดงลงมาอยู่ในพื้นที่มีรูปขึ้นได้ไหม ไม่มีขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
เอาไปแจ้งถนนกลางนี่คือสามหนึ่งเก้าแปด
ไม่เป็นไร โอเคนะเดี๋ยวจะลงไปที่คูน้ำวิภาวดีก่อน
เก้าแปด น้ำมันหกบนผิวการจราจรตรงข้าม
โอเคครับก็ เรียบร้อยดีวันหยุดก็พวกเราก็พักผ่อนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว
เลขที่ศูนย์สาม
ถ้าดูเรื่องฝนนิดนึงระวังนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะ
สอง สองสามสองศูนย์สองน้ำมันหก
ได้สั่งการไปในเขตที่มีโอกาสฝนตกไปแล้วว่าให้เตรียมตัวให้ดีก็ผมว่าหลักๆก็เป็นเขตด้านเหนือกับด้านตะวันออกนะก็
บนผิวการจราจรก่อนแยก เจ้าหน้าที่
หลักสี่สายไหมดอนเมือง
เบ วอสี่เรียบร้อยเวลานี้
นะ บางเขน แถว หนองจอกเป็นบุรีใช่ไหม อ่าโอเคแต่ว่าก็ยังไม่แน่หรอกแต่แค่ระวังตัวไว้
ใช่ครับ
โอเคนะเดี๋ยวผมลงไปที่ไอ้ท่านผอมายัง
กำลังเดินทางอยู่ครับเมื่อกี้
นะ
กำลังเดินทางอยู่ครับ
อ๋อยังเดินทางอยู่นะโอเคอ่ะไปที่ แล้วเดี๋ยวใครมาเข้าเวรต่อเนี่ย
พี่เหมาครับพี่เหมา
อ๋อพี่เหมาโอเค อ่ะขอบคุณมากทุกคนพร้อมนะ ปีนี้ยังไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ระวังตัวนะครับเวลานะวางแผนมาหน่อยวันนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเมฆฝนมานะเพราะฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ยยังปลอดภัยอยู่อาจจะมาช่วงเย็นนั้นช่วงเช้าจะตักจะตากผ้าแล้วก็ตากก่อนแต่ว่ามันก็ครึ้มๆอยู่นะ โอเค
มาแล้วครับ
ได้ครับ โอเคนะ เอ้าท่านผอมาแล้วอธิบายหน่อย มาพอดีเลย ก็มีท่านท่านรองตุ้ยท่านผอสำนัก ขอโทษทีนะเรียกมาวันหยุด
โอ้ยยินดีครับอาจารย์ก็เตรียมพร้อมนะทีมงาน
ยินดีไหม พร้อมไหมตุ้ยเป็นไง
พร้อมครับ
ท่านรอง
ก็วิ่งดูตลอดเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูคูน้ำวิภาวดีกัน
ครับครับ
เออไปดูคุณน้ำพอดีก่อน
จุดจุดที่ค่อนข้างจะมีปัญหางานก่อสร้างคูน้ำ
มีกี่จุดตอนนี้หน้าไทยรัฐ
ก็หน้าไทยรัฐหน้าอาคารแสงโสมถ้าเลยไปข้างบนก็น่าจะเป็นไอ้คูน้ำในชัยที่
ผัดไทย ผัดไทย อ่าคุณได้ใช้ที่รถไฟ
ไอ้รถการรถไฟที่กำลังทำ
รถไฟทำรถไฟความเร็วสูง
ความสูงอยู่กำลังกด
กก
กดชีพาย
ครับ
คอนกรีตชีพายอยู่
อ๋อ
เปิดทางน้ำอยู่
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการว่าจะ
มีจุดไหนไหมเนี่ยแล้วก็วงเวียนบางเขน
คุณบางเขนหน้า
เขตบางเขตห้า
ไทยวิภา
เออตรงหน้า
พร้อมเจ้า
หกสิบ
คูน้ำวิภาวดีครับ
หน้าที่
ความไม่ดี
ตรงผัดไทย
ปั๊มปตทปั๊มใหญ่ที่ขายขายรถไฟฟ้าทุกคัน
ครับที่คราวที่แล้วแต่ว่าก็มีร่องแต่มันมีบางส่วนที่
อ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อยแล้วกันว่าเขาทำไง
แล้วก็อาจจะแวะดูท่อลอด
ครับ เต้า เออข้างนอก
ราชวิภาที่หน้าเซลล์ที่ขุดลอกไปแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จยัง
ครับเสร็จแล้ว
ที่จะช่วยดึงรัชดา
ตรงห้าแยก
ก่อนถึงห้าแยก
ก่อนก่อนถึงห้าแยก
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วก็เลยมาที่หูไอหอวัง
หอว่าง
การก่อสร้าง
โอเคอ่ะไป
หอว่างก็ที่ท่อลอดที่จันไปดูแล้วก็
อ่าก็มีคืบหน้ามีคืบหน้าไปเยอะ
ไปดูเตาอูฐก็ได้เตาอูฐนี่เราที่ปรับปรุงสถานี
ตาอุดจริงๆถ้าจะแวะไปช่างอากาศอาทิตย์ก็ได้กำลังวางท่อเมตรห้าสิบตรงสะพานปูนอยู่
เออช่างอาทิตย์ก็อย่าให้นั่นนะ
เขาวางจนสะพานปูนและเริ่มวางแล้ว
ไล่กลับมาครับแต่ว่า
โอเคอ่ะ
ยังยังคอนกรีต
ระหว่าง อาจแต่เขาบล็อกไว้เพราะว่าเขาต้องรื้อท่อเดิมอาจารย์ก็อาจจะมีแต่ว่าต้องรีบประสานพอฝนตกต้องให้เขาเปิดบล็อกน้ำไม่ได้
เออเออใช่ ก็คืออย่าให้ไปกวนในการก่อสร้างหลักเหมือนกันเพราะเดี๋ยวการก่อสร้างหลักจะช้า
ใช่เขาก็ต้องสร้างด้วยครับ
มันก็ต้องให้ balance กันระหว่างความเสี่ยงตรงนี้
เห็นว่าสิ้นเดือนนี้อยากจะได้ถึงวางถึงคอนโดนิรันดร์
อ๋อ
อ่า
ที่จะเอาน้ำ
อ๋ออ๋อ
ในจุดอ่าในจุดไฮ
ออกมาก่อน
คือช่างอากาศที่ผมไม่กลัวผมกลัวไอ้ฝั่งตั้งฉากอ่ะ
ไลท์
อ๋อ
ประชาอุทิศอ่ะ
อ๋อประชาอุทิศ
ประชาอุทิศโกศล
ประชาอุทิศช้า
ประชาอุทิศ
ร่วมใจ
ครับ
อืมแล้วก็วัดเวรุอ่ะ
ครับ
ครับไม่ใช่
วัดเวร
มันก็ต้องเตรียมไอ้คนสูบน้ำให้ดีไม่ใช่ว่าเออไม่มีปั๊มไม่ได้เปิดนะเออ
วัดเวรุ ครับ ก็มีปั๊มเขาเอาเซ็นเซอร์มาติดเพิ่มเติมตรงคอสะพานแล้ว
เพิ่มอีกนะผมหาว่าฮะ
และไอ้ตรงสถานีสูบน้ำตรงมีอันนึงอ่ะครูครูอะไรวะตรงนั้นอ่ะ เสร็จยังนะ
ในกิมสายสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เป็น อยู่ใกล้ๆวัดเวรุอ่ะเอ๊ะมีที่เราทำสถานีระบายน้ำอยู่ตัวอ่ะ
อ๋อ ใช่วัดเวรุก็คือวัดเวรุเลย
บางคู่บางคู่
เออใช่เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ที่เราเป็นผู้ทาง
เสร็จแล้ว
พร้อมนะ
ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวไปลงพื้นที่กันโอเคครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปลงไล่พื้นที่ก่อนนะ ก็แต่ว่าเช้าที่ยังยังยังเงียบอยู่นะ
เนี่ย
อาจจะตอนช่วงเย็นมั้งหรือไม่ก็อาจจะไม่มีก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวดูทีอ่ะก็ทำอะไรทำช่วงเช้าก่อน
ครับยอม
โอเคครับ
เริ่มเข้ามาอาจารย์ก็จะทำให้เกิด
ใช่ประชาอาทิตย์ช้ามากชาติอาทิตย์ก็ทำได้ดีนะแต่ประชาอาทิตย์ช้ามากเลย โอเคไป ขอบคุณนะครับไป
ผมช่วงเย็นถึง
ลง
ใช่ผลช่วงเย็น
มีรถไปไหมเนี่ย
มีครับเตรียมเตรียมรถตู้ไว้แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้ตั้งแต่นี้ไปมันจะเริ่มเข้ามาตลอด
โอเค ไป อืมเฮ้ยจริงเหรอ
ครับอาจารย์
ใครบอก
เอ่อจากพยากรณ์นะจากอุตุจากข้อมูลพยากรณ์จากหลายหลายครับใช่เขาจะเริ่มหนักสิบห้าสิบหกจะเริ่มหนักขึ้นกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
จะหนักขึ้นใช่ไหม โอเค ครับ